สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดเศรษฐศาสตร์ที่สำคัญมาก ๆ นะครับ จากอดัม สมิธใน The Wealth of Nations
ค่ะ เป็นแนวคิดที่ถึงจะเก่าแต่ก็ยังใช้ได้ดีอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับ ตั้งแต่ปี 1776 โน่นเลย แต่ทำไมมันยังสำคัญ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการแบ่งงาน มือที่มองไม่เห็น
การค้าเสรี
ใช่ครับ แล้วก็บทบาทของรัฐบาลว่ามันทำงานด้วยกันยังไง
อืมันเหมือนเป็นการพลิกความคิดเรื่องความมั่งคั่งเลยนะคะ จากเดิมที่มองว่าคือทองคำสมิธบอกว่าไม่ใช่ มันคือความสามารถในการผลิตต่างหาก
งั้นเริ่มตรงนั้นเลย การแบ่งงานหรือ division of labor นี่แหละครับ ที่เขาใช้โรงงานเข็มหมุดเป็นตัวอย่าง
ใช่ค่ะ ตัวอย่างคลาสสิกเลย คือถ้าคนเดียวทำทุกอย่างอาจจะได้เข็มไม่กี่เล่มต่อวัน
ครับ
แต่พอแบ่งงานกันปุ๊บ คนหนึงตัดลวด อีกคนฝนให้แหลม อีกคนใส่หัว อะไรแบบนี้ปรากฏว่าผลิตได้เป็นพันๆเล่มเลย
โห ต่างกันเยอะมากเลยนะครับ นั่นคือพลังของการทำเฉพาะอย่างที่ตัวเองถนัด
ถูกต้องค่ะ มันเพิ่มทั้งความเร็ว ความชำนาญ ผลก็คือสินค้าถูกลง คนทั่วไปซื้อได้
เหมือนโรงงานสมัยนี้เลยนะครับ ที่สายการผลิตแบ่งงานกันชัดเจน
ก็หลักการเดียวกันเลยค่ะ แล้วมันยังช่วยเรื่องนวัตกรรมด้วยนะคะ
อ๋อ ยังไงครับ
ก็พอคนเราทำอะไรซ้ำๆ เฉพาะทาง ก็มักจะคิดหาวิธีที่ดีกว่าเร็วกว่า หรือประดิษฐ์เครื่องมือใหม่ๆ ขึ้นมาช่วย
จริงด้วย เหมือนช่างไม้ที่คิดเครื่องมือใหม่เพราะทำแต่เก้าอี้ทั้งวัน แต่สมิธเขาก็กังวลเรื่องข้อเสียเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาก็มองว่าการทำงานซ้ำๆเดิมๆ นานๆ มันก็น่าเบื่อ อาจจะทำให้คนแบบว่าขาดความคิดสร้างสรรค์ไปได้
ต้องหาจุดสมดุลเนาะ
ค่ะ ประสิทธิภาพกับความเป็นมนุษย์
ทีนี้พอผลิตเก่งขึ้นแล้ว ของมันจะกระจายไปถึงคนอื่นได้ยังไง ตรงนี้มือที่มองไม่เห็นหรือ the invisible hand ก็เข้ามา
อืแนวคิดนี้ก็ดังมากเลยค่ะ
มันฟังดูย้อนแย้งนิด ๆ นะครับ ทุกคนทำเพื่อตัวเอง แต่สังคมโดยรวมได้ประโยชน์
ค่ะ สมิธอธิบายว่ามันเป็นนกลไกของตลาด คือคนทำขนมปัง เขาทำขายก็เพื่อกำไรตัวเองอะแหละ
ครับผม
แต่ผลที่ตามมาคือ คนในชุมชนก็ได้มีขนมปังอร่อยๆกิน ในราคาที่โอเค เพราะมันมีเรื่องอุปสงค์อุปทาน แล้วก็การแข่งขันคอยคุมอยู่
อ๋อ การแข่งขันนี่เองที่ทำให้ร้านค้าต้องพยายามทำของดี ราคาถูก ไม่งั้นก็ขายไม่ได้
ใช่เลยค่ะ ตลาดมันเลยเหมือนจะปรับสมดุลได้เองระดับหนึ่ง
แบบนี้รัฐก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลยสิครับ
สมิธมองว่ารัฐควรจะแทรกแซงให้น้อยที่สุด คือปล่อยให้กลไกตลาดทำงานไป ลดกฎระเบียบที่ไม่จำเป็น
Laissez-faire ที่เขาเรียกกัน
ประมาณนั้นค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ รัฐก็มีหน้าที่สำคัญอยู่
ครับผม ซึ่งแนวคิดเรื่องปล่อยให้กลไกทำงานเนี่ย มันก็โยงไปถึงเรื่องการค้าระหว่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ การค้าเสรี
แน่นอนค่ะ หลักการคล้ายๆกันเลย คือแต่ละประเทศก็ควรจะผลิตสิ่งที่ตัวเองเก่ง มีความได้เปรียบ แล้วก็เอามาแลกกัน ดีกว่าพยายามทำทุกอย่างเองหมด
อย่างเช่น เราปลูกข้าวเก่งเขาสร้างรถเก่งก่อนแลกกัน
ใช่ค่ะ แบบนั้นโดยรวมแล้วทุกฝ่ายจะได้ประโยชน์มากกว่า win-win ทั้งคู่
แล้วพวกการกีดกันทางการค้าล่ะครับ ตั้งกำแพงภาษีปกป้องอุตสาหกรรมในบ้านเรา อันนี้สมิธว่าไงครับ
สมิธมองว่าไม่ดีค่ะ การปกป้องแบบนั้นหรือ protectionism เนี่ย สุดท้ายแล้วมันทำให้ผู้บริโภคต้องซื้อของแพงขึ้น หรือได้คุณภาพต่ำลง แล้วก็ลดแรงจูงใจให้ผู้ผลิตในประเทศพัฒนาตัวเองด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็คือเปิดเสรีดีกว่าในระยะยาว
ใช่ค่ะ แล้วการค้ายังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศ ลดความขัดแย้งได้ด้วย เพราะต้องพึ่งพากัน
แต่ถึงจะเน้นตลาดสมิธก็ไม่ได้บอกว่ารัฐไม่ต้องมีบทบาทเลย
ไม่เลยค่ะ เขามองว่ารัฐมีหน้าที่สำคัญมาก ๆ ที่เอกชนอาจจะทำไม่ได้ หรือไม่คุ้มที่จะทำ
เช่นอะไรบ้างครับ
หลัก ๆ ก็มีป้องกันประเทศ ดูแลความยุติธรรม บังคับใช้กฎหมาย คุ้มครองทรัพย์สิน พวกนี้จำเป็นมากนะคะ มันสร้างความมั่นใจให้คนกล้าลงทุนทำธุรกิจ
ครับ แล้วก็มีเรื่องบริการสาธารณะด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พวกโครงสร้างพื้นฐานอย่างถนน สะพาน ระบบป้องกันประเทศอะไรพวกนี้ กับอีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ คือการศึกษา
การศึกษาทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญในมุมมองเศรษฐศาสตร์ล่ะครับ
เพราะคนที่มีการศึกษา มีทักษะ ก็คือทักษะที่มีคุณภาพไงคะ จะช่วยเพิ่มผลิตภาพนำไปสู่นวัตกรรมได้ มันเป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อความมั่งคั่งของชาติเลย แต่รัฐก็ต้องระวัง
ระวังไม่ไปออกกฎเยอะแยะจนขัดขวางตลาด
ใช่ค่ะ ต้องหาความพอดี ไม่ควบคุมมากไปจนธุรกิจขยับตัวลำบาก
สรุปแล้วหัวใจของอดัม สมิธก็คือพลังของการแบ่งงาน กลไกมือที่มองไม่เห็นจากผลประโยชน์ส่วนตัว การค้าเสรีเพื่อประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็บทบาทรัฐที่ต้องพอเหมาะพอดี คอยสนับสนุนไม่ใช่ขัดขวาง
ทั้งหมดนี้ทำงานประสานกันเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้ประเทศนะคะ
เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ ถึงวันนี้ก็ยังเป็นพื้นฐานสำคัญของเศรษฐกิจและหลายที่
จริง ๆ ค่ะ แต่ก็น่าคิดต่อนะคะว่าในโลกยุคนี้ที่มันซับซ้อนกว่าสมัยสมิธเยอะเลย ทั้งเรื่องเทคโนโลยี AI โลกาภิวัตน์เต็มรูปแบบ หรือปัญหาความเหลื่อมล้ำที่ชัดขึ้นแนวคิดคลาสสิกพวกนี้มันยังใช้ได้กับทุกเรื่องไหม หรือมีอะไรใหม่ ๆ ที่มือที่มองไม่เห็นอาจจะมองข้ามไปในยุคนี้หรือเปล่า
นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจให้ไปคิดกันต่อจริง ๆ ครับ